เออมึงก็บอกแค่เลยมาเหมาทำไฟกันมันเสร็จ
ครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มครับ ฮัลโหล test
อะไรนะ เออ
บอยบอยบอย หัดโทรมา รับให้นี่เขาหน่อยบอกกำลังตัดสินหัดโทรมา
โอ้โห นฤพล เมธาสิทธิ์ซัดไม่ตรงกรอบครับ โตกลับบ้างแล้วยิงไกลโอ้โหประตู ฉลับเปลี่ยนทาง เข้าไปเข้า หมายเลข8นฤพลสมทองทำแฮตทริกไปแล้วครับ เป็น7-1นะครับ โหงานหนักของโปกเปียกเลยครับเนี่ย บอลต้องซ้อมบ่อยๆยิงด้วยซ้ายไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ปัญญาอบเชย แถวสองโอ้ลพล ไปผ่านเจเลสกัดเคลียร์มา สนุกพลซัดไกลเคลียร์ทิ้งออกมายาวเลยครับ เจเลเปิดย้อนกลับ อย่างได้อยู่กับปัญญา โยกเข้าขวา เปิดเต็มเมธาสิทธิ์ยกหนีออกมาได้ครับตรงนี้ เปิดออกซ้ายให้ไผ่จ่ายสวนกลับมา ปัญญา บอกไม่อยู่ครับนฤพลดึงหนีจ่ายออกซ้ายมา ให้กับเจเลเปิดติดนพพล นายุพลหนักไว้ได้ ยิงไกลยาวเลยครับตรงนี้
ตักไม้มั่งก็ได้นะ
โอ้มงคล ไปได้ไหมตรงนี้
พงพันพงพันพงพันบังกล้องบังกล้อง
โอ้โหเลยไปหมด จะเลยยิงไกล เมธาสิทธิ์ เดี๋ยวมาให้กับหมายเลข16โปกเปียกครับเอกนรินทร์ ไหลขึ้นหลังมาให้ไผ่พ้นอาจ ไผ่เล่นสั้นมา ให้จักรพันธ์ เนรพลบังแย่งมาได้ไหม คืนหลังมาปนกพร ปัญญา ออกซ้ายไป
ตักไปกินดิ ตักให้ มันหน่อยดิคนมันล้าตาไม่ได้อ่ะ ดื้อ เดี๋ยวหมดแล้วเนี่ย
สาวตูรับไว้ได้ครับตรงนี้ เกียรติใน ตอนนั้นทุกคนลองหยอดใจโอ้โหนี่ โหนโหม่งไม่ถึงครับตรงนี้ 7-1ครับยังนำอยู่ครับ ป่าไผ่เอฟซีสีฟ้าสีดำปกเปียก เจเล นฤพลล็อก จ่ายออกขวาไปให้เจเลดึงหนีมา ไปได้ไหม อย่างได้อยู่ มาที่จักรพันธ์ โดน กระดกพลสกัดไปได้ไหมตรงนี้ปัญญา ยิงไกลโอ้โหนี่ จักรพันธ์พายน้อย นฤพลสมทอง โดนไผ่ดักไม่ได้โต้กลับมาบ้าง ไผ่ โอ้โหลูกนี้ ลูกที่คลาสสิกมากลูกหนึ่งของทีม
เบอร์ศูนย์ใช่ไหมครับ
ปอกเปียกครับหมายเลข0จีรพันธ์ พายน้อยครับทำประตูให้กับทีม
โปเปีย
ปอกเปียกเสียชื่อมาเป็น2-7นะครับ เริ่มเกมกันต่อเนื่องใหม่ครับ จักรพันธ์ ยังได้อยู่ไหมเกมมา เอกรินหนองหลวงเปิดแหมลูกนี้จักรพันธ์ไม่ทันครับ ฟางเปิดพระโหลูกนี้ ถึงเวลาหลังคู่แรกครับ สอดไม่ทะลุก็ลูกนี้จักรพันธ์ เจเลมาให้พงพันธ์แจ้งสวนปาดขวาให้นฤพลขวามาให้เจเล เจเลเข้ากลางมาให้กับพงพันธ์แจ้งสวน พงพันธ์โอ้โหนี่เข้าคอนไปทางนฤพล วางโตกลับมาบ้างนี้สมรักรักนักกระชากไปริมเส้นออกไหมลูกนี้ สมรักเปิดติดพงพันธ์แจ้งสวนออกไปครับ เท้าหลักเสียบเข้าไปในเส้นครับ ออกซ้ายมาให้พงพันธ์นฤพลครับนฤพลผลทองปาดขวาไป ให้กับเจเรให้กับ นฤพลโอ้โหเมธาสิทธิ์เข้าฮอตไม่โดนครับตรงนี้
กี่ลูกวะ7 8
2 3 4 5 6
7 2
โอ้ยงานหนักเลยครับเนี่ย โปกเปียกนฤพล ยิงโอ้โหมุมแคบเฉียดเสาสองไป มาอีกแล้วครับทางฝั่งทีม โปกเปียก ฝากไว้ที่ หมายเลข1 ชุด8ไปได้ไหม แถวสองไม่ได้ครับนฤพล พงพันธ์ จ่ายออกมา โอ้ซัด ติดบล็อก โอ้ข้ามขาไปนิดเดียวครับ งานหนักอยู่ครับของทั้งฝั่งทีมโปกเปียก FC นกพลบังกล้องนกพลบังนั่ง เอ้าตรงนี้ ถึงบอกไปดูแฮนด์บอลครับ ให้ทางฝั่งทีม ป่าไผ่ เล่น จากจุดฟาว
แฮนด์บอล
ป่าไกลครับเจเล อ้าวรับหลุดครับตรงนี้ผู้รักษาประตูสโลชิน สืบบัวแก้วครับ
กินไม่ได้เลย
วิริชัยครับแม่วิริชัย
น้องของมึงมา
พงพันธ์มาให้เจเล อยู่ที่พงพันธ์แจ้งสวน พงพันธ์ล็อกลบไปได้ไปเร็วเลยครับตรงนี้พงพันธ์ เปิดโอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้ประตูเซฟได้ โอ้โหปฏิกิริยาไวมากครับตรงนี้ สาดสุดซ้ายมัน ล็อกหลบมาได้ไหม โอ้โหตรงนี้ อยู่สินให้ทั้งฝั่งทีมป่าไผ่ ได้ แต่มุมเข้ามาครับ โอ้โหยิง เอาหน้าต่างครับตรงนี้ เดี๋ยวเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมโปกเปียก FC ตามอยู่2-7เปิดมาติดเหมือนกันลูกนี้ หมายเลขหนึ่งสมรัก ออกขวามาให้ปัญญา ปัญญาออกเฉย ยิงมาไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ หมายเลขหนึ่งนี่ สมรักรักหน้าครับ อ้าวเมื่อกี้ผมดูผิดนี่ก็เป็นเลขหนึ่ง สมรัก เปิดไปตรงนี้ ปัญญา เปลี่ยนมาได้นฤพลให้เมธาสิทธิ์ เมธาสิทธิ์ก็ขวาไว้ให้เจเล เจเลคุ้มบนปล่อยไม้นฤพลสมทอง นฤพลออกขวาไปตรงนี้ ยิงติดบล็อกไหมตรงนี้ โดนเอกนรินทร์หนองหลวงสกัดออกเส้นหลัง กนกพลเล่นมาโหเมธาสิทธิ์ แต่เข้าประตูอย่างสวยงามครับหมายเลข10เป็น8-2ครับเมธาสิทธิ์ขาวพินิจ เป็นประตูที่2ของตัวเอง ปัญญา จะเลยบล็อกไว้ได้ จะเลยติดบล็อกปัญญาออกไปครับตรงนี้ บอลออกมาครับตรงนี้ ปัญญาได้ไหม ปัญญาฝ่าลิไผ่ โดนเจเลสกัดออกมาด้านข้างได้อีกครั้งหนึ่ง เอกนรินทร์หนองหลวง เป็นสั้นเร็วให้ไผ่พ้นอา ไผ่ยิงติดนฤพลออกไปครับ หมายเอกนรินทร์ ไผ่ ได้อีกครั้งหนึ่ง ไผ่พ้นอาจมาให้เอกนรินทร์ ยิงอาจเข้าไป เอาล่ะ พงพันธ์ตะวันออกขวาไปให้เจริญคุ้มมง โอ้โหดูนี่ ครึ่งทางของครึ่งหลังแล้วครับ คู่แรก เกี่ยวมาแล้วครับปัญญาเอาโดนนฤพล เจเล เอกลินเข้าหัวพัน นฤพลไปได้ครับล็อกเข้าขวา คืนหลังมาพงพันธ์เปิดย้อน โดน ผู้ติดให้ทั้งฝั่งทีมตกเปียก ได้ครับตรงนี้ อ๋อ
เริ่มเมาแล้วว่า โอ้โหนี่ทำงานทั้งวัน
ฟรี คิกของทางฝั่ง ทีม ป่าไผ่เอฟซีครับ เจเล
สภาพถ้าแกไปนั่งแกก็คิดอย่างผมแหละ
นฤพลเปิดไป ยิงสวนกลับไปไม่เข้ากรอบครับนฤพล ปัญญาไปได้ครับปัญญาอบเชย ยิงได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับ โดนตัวบล็อกออกไปครับ เล่นเร็วมาเมธาสิทธิ์ พงพันธ์แจ้งสวนเปิดมานฤพล ลงไปทางแคบโดนเอกลินน้องหลวงแย่งได้ครับเอกลิน สวัสดิ์เปิดไปโอ้โหนี่ พงพันธ์จิ้มมาให้กับเมธาสิทธิ์ ยิงโอ้โหผ่านเสาสองเลยครับ เวลาก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆครับ คู่แรก
คู่ต่อไปใครวะเนี่ย ไก่น้อยคอยชัยป่ะ ไก่น้อยคอยชัยกับขาจรเหรอ เรื่องฮอนด้าป่ะ
ด้า
พงพันธ์แจ้งสวน มัวคุยแป๊บเดียวยิงแล้ว พงพันธ์ เป็น9
นี่เหลือกี่คน
ทำแฮตทริกได้ครับพงพันธ์
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
เดินสั้นมา
พี่นี้เขาเป่าผู้ตัดสินอยู่แล้ว
โอ้ ลูกนี้จิรพันธ์ยิงไม่ตรงกรอบครับลูกนี้
พี่ไม่ใช่ครับพี่ไอ ชายสมชายสมชาย
อองเลือก ใช้อองเลือก
สมชายของเรื่องครับ บ้าพี่จำผมไม่ไงสมชายของเรื่องไหนซิ่งอ่ะ
<laughs>
ครับผม เอ้ยก็สมชายผมก็ชื่อสมชายแล้ว
บอกว่าจะชวนเป็น189เปล่า
ครับผม
เริ่มเกมใหม่ครับทั้งฝั่ง
คู่แรกอยู่เลยพี่ คู่แรกคู่แรก
ไผ่พ้นอายครับ
ครับ
ปัญญาทีมมาไม่มีใครครับติดเจออกบอลมาซ้าย
ได้พี่ ก็เมื่อกี้เขาก็รับสายอยู่อะพี่
พงพันแจ้งสวน
ใช่พี่บอยเขารับโทรศัพท์พี่อยู่เนี่ยพี่บอยอยู่เนี่ยพี่ เขาบอกพี่โทร
กนกพล
ครับผม เลย ผ่านไป3 นาที
โอ้แป๊กครับลูกนี้โอ้โหพลาดไป จักรพันธ์
เมื่อกี้อะไรนะครับที่ว่ามัน ยังไม่มี
3 3
สามยิงแฮตทริกไปแล้วครับ
เป็น9นะ มัน9ยัง9หรือ8
ข้างบน5 6 7 8 9 9ลูกครับ
9 2
3 6โอ้งานหนักเอาแล้วครับแพ้ชนะเรื่องของกีฬา แมตช์นี้แล้วอาจจะ อ่อนล้า ทำงานต่างคนต่างทำงาน นานๆเจอกันทีก็ที่สนามหญ้าเทียมเลยครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการซ้อมไว้ เปิดมาให้กับปัญญาจากลูกช่องมาสวยครับแล้วพ้นเปิดออกมาให้กับ โอ้โห จิรพันธ์พลายน้อย ยิงไปติดบล็อกครับ โอ้ลูกมงกันอยู่ครับตรงนี้ พลิกไปได้ครับนฤพลยิงโอ้โหนฤพลถมทอง หมายเลข8เป็น10-2ครับ เปลี่ยนประตูครับ จักรพันธ์พายน้อย มาให้กับปัญญาโดนโต้ยนะครับ2-1อ้าวเวิร์ดครับตรงนี้ หมายกระลอกทั้งฝั่งทีมป่าไผ่ยังไม่เห็นเบอร์ครับ จักรพันธ์ครับ ได้แล้ว กนกพล เอาไปบล็อก เจอกับหมายเลขหนึ่ง เปิดออกขวามาครับสมรักรักหน้า สั้นมาโอ้เมธาสิทธิ์แมตเซฟตัวเองได้ดีมาก ยิงไกลโอ้โห
ได้เลยพี่ ขึ้นไปนี่หนาว
แพ้ชนะก็เป็นเรื่องของเกมกีฬา
มันต้องตัดอยู่แล้วเพราะว่าไฟมัน
เวลายังไม่หมด
ไม่ต้องตัดต้นทิ้งอะพี่ ลีกิ่งนั้นอะ
ไปได้ไหมตรงนี้พงพันธ์โอ้ไปเน้นๆประตูบล็อกได้ครับตรงนี้
ถ้าโค่นมันต้องมี
วีรชัย
เชือกรัง วิ่งโทรไปยังอย่างเดียว
คู่ต่อไป Honda 5H
ได้เฮกับไปอะไรนะพี่
เอสอ่านให้ฟังนะฮอนด้าเฮกับอะไร
จอน FC ครับจอน
ขาจร FC กับ Honda 5H
ฮอนด้าทำไมเขาเขียน
บอกแล้วลายมือนักบอล ปวดใจ
วันนั้นพี่ไม่ได้ไปดูวันนั้นอะ กาวสมุดไม่เจอ
พันไม้ปัญญายกโอ้โหไม่เข้ากรอบครับเอ็ดเลยก็ไม่ทันแล้วครับหายเกมครึ่งเวลาหลังคู่แรกใกล้จะหมดเต็มทีแล้วครับ
ทีมอะไรพี่ อ๋อ โอเคพี่แป๊บนึง
เมธาสิทธิ์ อ้าวบอลออกด้านหลังไปครับ แล้วก็หมดครึ่งเวลา หลังคู่แรกผลปรากฏว่า ทีม ป่าไผ่ FC สีฟ้า
10-0 เอ้ย 12
เอาชนะ ทีมโปกเปียกสีดำไปได้10-2ครับ ได้3 คะแนนไปครับ
โอ้โหพี่ดู
ประตูบวกเยอะครับ คู่ต่อไปฮอนด้าอาเฮพบขาจร FC